ต่อไปญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ฟังเรื่อง โลภมากลาภหาย ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุณีชื่อทุลนันธา ผู้ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคกระเทียม สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง มีภรรยาและได้ลูกสาว3 คน ชื่อนันทา นันทวดี และสุนันทา พอลูกสาวทั้งสามได้สามีแล้วทุกคน พราหมณ์ก็ได้เสียชีวิตไปเกิดเป็นหงส์ทองคำระลึกชาติได้ วันหนึ่ง ได้เห็นความลำบากของนางพรามณี และลูกสาวของตนที่ต้องรับจ้างคนอื่นเลี้ยงชีพ จึงเกิดความสงสาร ได้โผบินไปจับที่บ้านนางพรามณี แล้วเล่าเรื่องให้แก่นางพรามณีและลูกสาวฟัง และได้สลัดขนให้แก่พวกเขาเหล่านั้นคนละหนึ่งขน แล้วก็บินหนีไป หงส์ทองได้มาเป็นระยะระยะ มาครั้งใดก็สลัดขนให้ครั้งละหนึ่งขน โดยทำนองนี้ นางพรามณีและลูกสาวจึงร่ำรวย และมีความสุขไปตามๆกัน ต่อมาวันหนึ่งนางพรามณีเกิดความโลภจึงปรึกษากับลูกๆว่า ถ้าหงมาครั้งนี้พวกเราจะจับถอนขนเสียให้หมด เพื่อจะได้มีทรัพย์สมบัติมากๆ พวกลูกๆก็ไม่เห็นดีด้วย แต่นางพรามณีไม่สนใจ ครั้นวันหนึ่งพญาหงส์ทองมาอีก นางก็ได้จับถอนขนเสียให้หมด ขนเหล่านั้นกลายเป็นขนนกธรรมดาเท่านั้น เพราะพญาหงส์ทองมิได้ให้ด้วยความสมัครใจ นางพรามณีได้เลี้ยงหงส์นั้นจนขนงอกขึ้นใหม่เต็มตัว หงส์ก็ได้บินหนีไปโดยไม่ได้กลับมาอีกเลย พระพุทธองค์เมื่อนำอดีตนิทานมาสาธกแล้ว ได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลได้สิ่งใดควรยินดีสิ่งนั้น เพราะความโลภเกินประมาณเป็นความชั่วแท้ นางพรามณีจับเอาพญาหงส์ทองแล้วจึงเสื่อมจากทองคำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย ก็ขอให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคนเจริญธรรม